เช่นเคยช่องหนุ่ม,มงชนชแนลนะวิพามาดูร้านเปิ้ลยำซับเบอร์นะตลาดโตลุงหน้าสารชีบุรีนะเดี๋ยวไปดูยำแซ่บๆกันมันในร้านนะเดี๋ยวพามาดูเมนูทางร้านก่อนนะครับนี่นะเมนูตอนนี้มีสองหน้านะครับดูเลยนะจะโทรมาสั่งนะเบอร์โทรทางร้านเบอร์นี้เลยนะครับนะมีสองหน้านะครับ ำสม้มตำนะมีนะดูวัตถุดิบทั้งร้านเลครับ,รบอหอยตัวให,ใหญ่เลยนะครับ เซอร์มอนชิ้นเบลเลอร์เลยนะเซอร์มอนตอนนี้ใช้เป็นตัวแล้วนะที่ร้านนะหั่นกันแบบส,สดๆเลยนะครับปูดำมีกั้งนะมีไข่แดงนะเนีไข่แมงดาเยอะเลยนะไข่แมงดาเป็นหนึ่ง้านยำนะที่ใช้แมงดาเยอะที่สุดนะ ร้านยำโคตรแมงดานะของค้ายำไปเลยหรือแยกน้ำคะยำไข่แมงดาน้องเบสสวัสดีครับสวัสดีค่ะเจเปิลสวัสดีครับเอายำเปเลยเี๋ไปดูยำด้านข้างไม่รู้ว่ายำอะไรอยู่นะบินหนักเต็บเลยนะวันนี้นะ อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊ยำมะม่วงกุ้งสดยำยำมะม่วงกุ้งสดนะมมมดนะเมนูนี้60บาทนะครับนะทั้งตำทั้งยำนะรับประกันความแทบเหมือนเดิมนะชื่อทางร้านจัดเต็มนะครับหนุ่นนังเบดควงกะละมังอยู่นู่นนะอันนี้เป็นแบบแยกน้ำยำนะ เป็นแบบนั้นยำก็ใส่วัตถุดิบพันชนะสวยงามนะยังเพิ่มปูอัดอีกนะ นี่ก bon ุ้งสดหรือกุ้นสุกนะเจ๊กุ้นสดสดนะหกสบาทนะส้เีเนาร้จง้้าบนาะค่ะี่คนรือะคะอัี้ไปทุงตัวนะคะไม่ได้แกะแบบมืวนนะแต่ถืที่ใบกระดองน

ยำไข่เมงดานะน้องเบดไปดูไกลนะดูมองไม่เห็นเลยนี่นะซปเปอร์ซูปปซมเลยนะนี่นะไข่เมงดานะน,นันนเจ้ทำยำอะไรอยู่ครับ มาม่าทะเลนะ60สิบบาทนะทำกันชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับนี่นะไข่แน่นแน่นเลยนะรับประกันไข่เลยใช่ไหมครับน้องเบสทีท่นี่ไม่แน่นไม่ให้ไปนะไม่อว่าจะสองไข่สามไข่นะให้กันทั้งตัวนะั่ห้ไข่เป็นแผ่นเลยอื ต้องมาลองต้องมาโดนนะใครมาโดนเบงดาล้านนี้ะจะติดใจนะครับร้งงานอเมริกัอเนื้อเนี่นะลูกค้ามากินเมื่อวานติดใจนะอร่อยไหมครับกินเกี๊ยวกับน้ำหน่อยกินเกี้ยงแล้วจะน้ำหน่อยนึะะนนยนงโอ้โหนี่บอกแล้วยำไข่แมงดาลี่ใครกินแล้วติดใจนะอย่าไปกินนะเดี๋ยวมันจะทานหลงแพ้อาหารทะเลหรอนี่ลูกค้าไปกินอีกคนนี้นะ ได้ไหม <c oughs> ครับร้านนี้ค่ะจ้าไม่เคยกินนะลูกค้ากินเมื่อวานติดใจกับมาซ้ำนะ <c oughs> บอกแล้วแมงดาร้านนี้ใครลองก็ติดใจนะครับรร่งงีโทมาสอลต่อไปเป็นยำอะไรครับเ็๊เปิลน,นี่เป็นยำวุนเส้นครับนี่ค่ะยำบุนเส้นนะหกสิบบาทนะ นะคะในยำมะม่วงกุ้งสดค่ะยำมะม้มาทะเลแยกนย้ำยำจัดได้แล้วนะคะสั่งได้ยำงมีเส้นชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะที่ร้านนั่งทานได้แล้วนะมานั่งทานที่โต๊ะแบบนั้นได้เลยนะครับนี่นะโต๊ะมีนั่งโต๊ะไม่พอมีเสริมนะครับทางร้าน เสริมด้านหลังได้นะครับน้ำจำแซ่บเลยนะเปิดไปเร็วมากเลยนะครับกล้องก็ไม่ได้ดูเลยนะครับบินเยอะครับ นี่เป็นยำเลยครับอ,รอันนี้เป็นยำเส้นแย,ยกค่ะยำเส้นแยกนั้นยำนะหกสิบบาทเหมือนเดิมนะครับราคานี่มิตรภาพเลยนะราคานี่จับต้องได้เลยนะครับใครมากินก็ต้องมาติดใจนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์ตลาดโตลุ่งนาสารชนบุรีนะผ่านไปผ่านมาแวะมาอดุดหนุนกันได้นะครับสนับสนุสนคนทำม,มาหากินนะแยกน้ำยำเจ๊ ใส่ถุงให้อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องชิมนะรับประกันความแซ่บเบอร์นะยำมาสไข่ดเมนี้ร้อยยี่สิบจ้ะยนะครับยำไข่ยยปูไอยำปูม้าบวกกุ้งสดไข่แดง ยำปูมากุ้งสดไข่แดงเมนูนี้เท่าไหร่นะเจ๊120ค่า120บาทรนะ้่าทนปูสดสดเลยนะครับทุกทุกวันมาจากเรือนะ น้ำแบบนี้เลยนะอื้อเบ็นแบบขอกอมากน้ำประล้าหน่อยด้วยปูม้าไข่แดงกุ้งสดนะ120บาทนะน้ำประล้าไหมครับน้ำประล้าน้ำประล้านะเดี๋ยวมาดูน้ำยำช่ำๆกันนะาาาาแบบนี้เลยนะ 120บาทนะแบบนี้เลยนะมาดูน้ำยำนะช่ำๆแซ่บเลยนะนี่นะแบบนี้นะน้ำยำนะ ปลาล้านี่เข้าจมูกเลยนะครับปลาลาก็จะเป็นสูตรของทางร้านต้มเองเลยนะนี่นะร้อยี่สิบบาทไปแล้วมีข้าวโพดให้อีกนะมีข้าวโพดแล้วมีมะม่วงไหมครับอันนี้ไม่มีนะค้านลูกค้านี่เป็นข้าวโพดใช่ไหมครับนี่นะ เต็มกล่องเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะน้ำแดงมิสซัมบาต่างหูยำมุกมันเด็ดจริงเะยำผัดกระชอต่อจากนี้ได้ค่ะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนนะชนบุรีนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดเต้าลุงหน้าศาลชนบุรีนะมาลองความแซ่บกันนะ ต่อไปเป็นยำอะไรครับน้องเบนยำผักกระเฉดค่ะยผักกระเฉดนะ60บาทนะแบบนี้เลยนะครับ เจ๊เปิ้ลไปทำอะไรครับนี่ส้มตำส,สามโคกเลยค่ะส้มตำสามโคกติดเลยนะบอกแล้วนี่ตำทงยำนะรับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะเดี๋ยวไปดูส้มตำดูส้มตำน,นี่ตำอะไรเจ๊นี่ตำมะม,ม่วงค่ะตำมะม,ม่วงปูม้าน้ำปลาขนมตำมะม่วงปูม้าน้ำปลานะ ซูเปอร์ซูมเลยนะ นะเน้นย้ำม,มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีมะนาวขวดแปดปลอมเลยนะครับที่ร้านนะครับ<ด>ตอนนี้ใช้มะนาววันหนึ่งตกกี่ลูกครับเจ๊ยกกระสอบกันเลยเดี๋ยวนี้ใช้มะนาวยกกระสอบแล้วนะกระสอบนี้ก็มีประมาณหกร้อยลูกหกร้อยลูกนะต่อวันนะนะมะม่วงสดสดใหม่ๆเลยนะครับตบก่อนจะคันที่บ้านนะคะเดี๋ยวน,นี้มาคันที่ลูกค้าอืม เมื่อก่อนคั้นที่บ้านนะมีมีคนบอกว่าที่ร้านใช้มะนาวขวดนะก็เลยต้องมาคั้นที่ร้านให้เห็นเลยนะครับเมื่อก่อนนี่จะคั้นใส่ขวดมาจากบ้านนะครับน้อเจ๊เนาะมีบางคนบอกว่าที่ร้านใช้มะนาวขวดนะก็เลยมานั่งคั้นที่ร้านเลยนะตอนนี้นะเอาให้เห็นกันเลยเอาให้เห็นกันจัดจ่าเลยนะว่ามะนาวขวดหรือมะนาวคั้นนะ ก็ผิคันที่บ้านก็ลูกค้าเยอะไงี่นี่มันก็จะไม่คันเราคันจากัี่บ้านแต่นีไม่เป็นไรค่ะก็คันจัตที่นี่กันเลยมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอือตำนม่วงขนมจีนปูมานะแบบนี้เลยนะไก่ยกเป็นที่ให้เขาด้วย ปดูน้งเบ็ดยำต่อน้องเบ็ดยำอะไรครับยำไข่แดงค่ะยำไข่แดงนะปลาไม่เอ่ยไม่ค่นะยำไข่แดงไม่ปลาะนะเดีรระนะ๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะผ่านไปผ่านมาแวะมาดูได้นะร้านเปิ้นยำแซบเบอร์ตลาดโตลุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคร ตานเใช่ค่ะคุณค้าแล้วก็จะเป็นแบบทะเลอ่ะค่ะเป็นซุ้มหมึกเอาเป็นปลาแซลมอน,นหรอคะมันยำอย่างเดียวอะ่ะตอมมอ้องต้องยำปลาแซลมอนที่ไม่ได้ทำโด่งอันนั้นเอาต้องยำธรรมดาก็ได้รวมนะเนาะนี่นะนี่นะคะยำไขไ่แดงนี่นะมนเมนูสุดท,ท้ายนะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณเจเปิร์มากนะครับขอบคุณครับน้องเบสสวัสดีครับ